สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเลยนะครับ วันนี้ก็กลับมาอยู่ผม imochy เช่นเคยนะครับ วันนี้ครับเราก็จะมารีวิวนะครับหูฟัง True Wireless JBL June สองสามศูนย์ NC In Ear นะครับ ชื่อยาวมากนะ เอาเรียกง่ายว่าจูนสองสามศูนย์แล้วกัน ก็ช่วงนี้เนี่ยมีโปรโมชั่นนะครับของหน้าร้านที่เป็นทั้งออนไลน์แล้วก็หน้าร้านด้วยนะครับ ของ Banana ไอ ที ก็ดีของ ไอ ที City ก็ดี แต่คิดว่าพวกร้านขายอุปกรณ์ ไอ ที ชั้นนำทั่วไปเลยนะครับ ก็คือผมอะกำลังหาหูฟังนะครับตัวหนึ่งที่เป็น True Wireless นี่แหละให้กับเพื่อนคนหนึ่งนะครับ ก็คือท่าน ซี อี โอ นั่นเองนะครับ ไอ้เจ้ามิวเนี่ยนะครับมันทำหูฟังพังตั้งนานแล้วแหละ แล้วมันไม่มีหูฟังใช้ ผมก็แบบด้วยความแบบเวทนานะ <laughs> ก็เลยแบบเอออยากจะซื้อให้เพื่อนใช้อะไรอย่างนี้แหละนะครับ ไม่ได้มีอะไรหรอก ทีเนี้ยเราก็กำลังหาว่าเฮ้ยหูฟังรุ่นไหนวะที่แบบใช้งานได้ดี แล้วก็งบไม่เกินสัก สามพัน นะครับ มากสุดเนาะ ก็ลองหาเนี่ยจริงๆก่อนหน้าที่จะเป็น เจ บี แอล เนี่ยผมแบบหาทั้งของ Soundpeats นะครับ ของ Anki นะครับ ของโอ้โหหลายอย่างเลยนะครับ ทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเราอะชอบ เจ บี แอล นะ ถ้าพูดถึงหูฟังอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกว่าเออ เจ บี แอล มันเป็นแบรนด์ที่เชื่อถือได้นะครับ แล้วก็บวกกับผมเนี่ยก็ปกติชอบ เจ บี แอล อยู่แล้วนะครับลำโพงลำโพงอะไรเงี้ยผมก็มีของ เจ บี แอล เยอะเนาะนะครับ ก็เลยลองศึกษาดูว่าเฮ้ย เจ บี แอล เนี่ยมีหูฟังรุ่นอะไรบ้างนะครับ ก็มีหลายรุ่นแล้วก็มันมีทั้งของของแท้ของปลอมเยอะนะครับ แล้วก็ความเป็น เจ บี แอล เนาะ ถ้าหาซื้อมือสองเนี่ยผมก็แบบด้วยความที่ไม่เคยซื้อหูฟังที่เป็นของ เจ บี แอล มือสองเลยเนี่ย ก็เลยแบบกลัวเจอของปลอมเนาะ ก็เลยแบบเออซื้อมือหนึ่งไปเลยละกันอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็มาจบที่ตัวจูนสองสามศูนย์ เอ็น ซี นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่าตอนแรกอะผมอะไม่ได้จะเอาตัวไอ้นี่นะ ตัว สองสามศูนย์ นะ ตอนแรกผมจะเอาตัวเวฟสองร้อยนะครับ เพราะว่าราคามันถูก แล้วก็บอกกับว่าเฮ้ยมันมันดูแบบสวยดีอะไรเงี้ย แล้วก็ดูแบบว่าเออเพื่อนเราใช้งานเพียงพอแล้วอะไรเงี้ยนะครับ แต่ทีนี้ผมไปดูช่องช่องหนึ่งนะครับที่เขารีวิวตัวเวฟสองร้อยกับตัว สองสามศูนย์ เอ็น ซี แล้วทีเนี้ยผมก็ดูรีวิวไปเฮ้ยโอ้โหหูฟังมันดีเว้ยเฮ้ยอะไรเงี้ยเฮ้ยตัวเวฟสองร้อยทำได้ขนาดนี้เลยเหรอ มี noise cancelling ด้วยเหรออะไรเงี้ย พอท้ายคลิปเนี่ยเขาเอามาตั้งโชว์เนี่ยเอ้ยมันไม่ใช่ตัวเวฟสองร้อยเว้ยที่เขารีวิว มันคือตัวจูนสองสามศูนย์ เอ็น ซี เว้ยนะครับ ผมก็เลยอ้าวชิบหายแล้ว แล้วเราชอบดันชอบตัวนี้ไปแล้ว ก็คือผลสรุปคือโดนตัวนี้นะครับอ่าต้องบอกก่อนว่าเวฟสองร้อยเนี่ยไม่มี noise cancelling นะครับ แล้วก็พวกฟังก์ชันต่างๆ พวก driver อะไรเงี้ยจะไม่ได้พรีเมียมเท่าตัวนี้นะครับ แล้วก็ปัจจุบันที่จัดโปรอยู่เนี่ยผมบอกเลยว่าซื้อตัวจูนสองสามศูนย์เนี่ยคุ้มกว่าเยอะนะครับ เพราะว่าจากราคาเต็มของเจ้าตัวจูนสองสามศูนย์ เอ็น ซี นะครับอยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ย ตอนนี้หน้าร้านเขาจัดโปรโมชั่นนะครับ ทั้งออนไลน์ทั้งหน้าร้านนะ อยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับโหราคาลงไปเยอะมาก แล้วคิดว่าเยอะแล้วนะครับ ถ้าไปซื้อที่ ไอ ที City นะนะครับ ราคาเนี่ยได้ถูกกว่านั้นอีก ได้ราคาอยู่ที่ สอ พันสี่ร้อยห้าสิบ บาทคุณคิดดูผมได้หูฟังราคา สี่พัน นะนะครับซื้อมาได้ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ อ่ะโอ้โหคือถูกมากนะครับคือถ้าเป็นพ่อค้าเนี่ยผมบอกเลยรวย <laughs> นะครับแต่ว่าอันนี้คือผมซื้อมาให้เพื่อนใช้งานเองนะครับอ่ะได้ราคามาถูกมากแล้วก็ตัว สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทเนี่ยนะครับราคาเนี้ย เท่ากับตัวเวฟสองร้อยเลยเวฟสองร้อยเนี่ยราคาลดแล้วเนี่ยก็เหลือ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ เท่ากันเท่ากับว่าผมอะจ่ายในราคาเวฟสองร้อยแต่ได้ตัวจูน สองสามศูนย์ เอ็น ซี ซึ่งเป็นตัวที่อัปเกรดขึ้นมาน่าถือว่าคุ้มมากๆนะครับซึ่งวันนี้ก็จะมารีวิวให้ฟังนะครับบวกแกะกล่องแล้วก็ใช้งานให้ดูเลยนะครับเพราะว่าตัวนี้สามารถ Connect กับตัวแอปนะครับ เจ บี แอล Headphone ได้ด้วยนะครับอ่าแล้วก็ตัวนี้นะครับเรามาดูที่แพ็กเกจก่อนเลยดีกว่านะครับแพ็กเกจนะครับก็นี่ครับ Pure Bass Zero Noise นะครับก็คือมี Active Noise Cancelling นะครับแน่นอนตัวนี้แล้วก็เนี่ยมีเขียนไว้นะครับแล้วก็มีบลูทูธนะครับอ่าต่อบลูทูธบลูทูธเนี่ยเป็นแบบ ห้าจุดสอง ด้วยนะครับอ่าเราดูที่กล่องก่อนเดี๋ยวสเปคเราจะค่อยๆว่ากันไปนะครับ อ่าในส่วนนี้นะก็จะมีเขียนจูน สองสามศูนย์ เอ็น ซี ระวังของปลอมด้วยนะครับของปลอมเยอะมากนะครับของแท้เนี่ยประกันเนี่ยนะครับถ้าเราสแกน คิว อาร์ Code ตรงนี้ต้องเป็นลายของทางมหาจักรเท่านั้นนะครับเพราะว่าทางมหาจักรนำเข้ามานะครับเป็นแต่เพียงเจ้าเดียวเนาะโอเคหน้ากล่องประมาณนี้ด้านข้างประมาณนี้นะครับแล้วก็ด้านหลังประมาณนี้ เนาะเออก็ไม่มีอะไรมากนะครับแล้วก็มีรองรับโอเค Google ด้วยนะครับสำหรับ Android เนาะเออดีเลยนะครับโอเคทีนี้เดี๋ยวเราไปแกะกันเลยดีกว่านะครับอันนี้คือทาง iCity เขาแกะให้ผมเช็คของเรียบร้อยแล้วนะ อ่ะก็จะแกะออกมาง่ายหน่อย คือสเปคฟังก์ชันเนี่ยนะครับคือมันมีเยอะมากเดี๋ยวเราค่อยคุยกันเนาะโอเคเดี๋ยวเราเอากล่องไว้ตรงนี้ก่อนนะครับปึ๊บ อ่ะตัวหูฟังก็จะประมาณนี้เลยคือต้องบอกว่าแพ็กเกจเนี่ยไม่ได้ดูพรีเมียมอะไรมากนะอันนี้รีวิวตรงๆเนาะแพ็กเกจไม่ได้ดูพรีเมียมอะไรนะครับแต่ว่าเปิดมาก็เจอตัวอย่างนี้เลยพร้อมใช้งานเขาต้องแยกหูฟังออกจากกล่องนะครับเพราะว่าจะไม่ให้มันชาร์จไฟตลอดเนาะ นะครับตัวหูฟังก็จะประมาณนี้แถมสาย ยู เอส บี ซี to ยู เอส บี มาให้นะครับก็ตัวเคสเนี่ยนะครับจะรองรับการชาร์จแบบ ยู เอส บี ซี นะครับผมแล้วก็ไฟที่เข้าไปเนี่ยอยู่ที่ ห้าโวลต์ หนึ่ง เอ ก็คือเอาง่ายๆว่าไฟแบบธรรมดานะครับบางช่องเนี่ยรีวิวว่าเฮ้ยพอมันเป็นสาย Type C มันจะชาร์จเร็วขึ้นจริงๆไม่เกี่ยวนะครับไม่ได้เกี่ยวว่ามันเป็น Type C หรือเป็น Micro ยู เอส บี หรืออะไรนะครับมันอยู่ที่ว่า ยู เอส บี ซี นั้นน่ะตัวเคสนั้นน่ะนะครับรองรับการชาร์จไฟ Input เนี่ยเท่าไหร่นะครับโอเคแหละ ยู เอส บี ซี เนี่ยมันมันสามารถรองรับไฟได้มากขึ้นคือพอร์ตมาตรฐานมันนะสามารถรองรับการจ่ายไฟที่มากแต่ว่าตัว เจ บี แอล ตัวเนี้ยนะครับรองรับการชาร์จไฟเข้าแค่ ห้าโวลต์ หนึ่ง เอ ก็คือไฟธรรมดานะครับอ่าไม่ได้ชาร์จเร็วอะไรแต่อย่างใดอย่างที่เขาโฆษณาเนาะถ้าชาร์จเร็วเนี่ยอย่างตัว AirPods เนี่ยนะครับ AirPods ของผมเนี่ยนะครับ AirPods Pro สองเนี่ยนะอันเนี้ยจะรองรับการชาร์จไฟนะครับอยู่อยู่ที่ fast charge นะประมาณเกือบเกือบเกือบสิบแปดวัตต์นะครับอันเนี้ยตัวนี้นะครับอ่าก็ดังนั้นเนี่ยนะครับดูด้วยว่าเฮ้ยมันเป็น ยู เอส บี ซี ก็จริงแต่ว่าเป็น ยู เอส บี ซี แล้วไฟ Input เนี่ยเท่าไหร่นะครับเรามาดูที่ตัวเคสกันก่อนเลยนะครับตัวเคส ก็จะเป็นสีประมาณนี้ มันจะมีทั้งหมดสามสีนะครับ มีสีดำ สีขาว แล้วก็สีเอ่อสีกรมนะครับ อ่า นี่สีขาวนวลสวยมากนะครับ อันนี้คือ ซี อี โอ เขา request มานะครับ แล้วก็ด้านหลังเป็นพอร์ต ยู เอส บี ซี นะครับ อ่า เป็นแบบนี้ เนาะ ซึ่งผมแนะนำว่าให้หาซื้อพวกเคสมาใส่ก็ดีนะครับ เพราะว่าวัสดุอะไรเงี้ย คือถ้าตกเนี่ยแตกแน่นอนนะครับ เป็นพลาสติกธรรมดานะครับ อ่า อะไรประมาณนี้ แล้วก็เปิดออกมาก็จะมีไฟตรงนี้ครับ นี่ สถานะไฟจะมีทั้งหมดสามขีดนะ แต่ว่ามันทำมาทั้งหมดอะประมาณ เจ็ดขีดนะ สอง สี่ หก เจ็ด อ่า มีเจ็ดขีด แต่ว่าแสดงสถานะไฟอะแค่สามขีดนะครับ ถ้าเราเปิดมาแล้วมันก็จะมีไฟ ปิดก็จะมีไฟอย่างนี้นะครับ อ่า เปิดมาก็เอาก้านได้นะครับ นี่ข้างในก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่า อันนี้คือตัวเคสนะ ต่อไปตัวสายชาร์จนะครับ สายชาร์จก็จะเป็นตามภาษา เจ บี แอล เลยครับ สายชาร์จของ เจ บี แอล ทุกอันจะเป็นสีส้มนะครับ ส้มอิฐนะ อืมเขาไม่รู้ว่าเรียกส้มอิฐไหม แต่ว่าผมว่ามันน่าจะสีส้มอิฐนะแบบนี้ แถมจุกหูฟังมาให้ด้วยนะครับ นี่มีจุกหูฟังที่เป็นสี ขาวข้างนอกแล้วก็สีส้มข้างในนะครับ อ่า ถ้าเป็นแบบ ตัวเคสสีดำเนี่ย ถ้าคุณเลือกเป็นสีดำตัวจุกยางข้างนอกนะครับ ก็จะเป็นสีดำด้วยนะครับ แล้วแต่ว่าข้างในก็ยังเป็นสีส้มอยู่นะครับ ถือว่าสวยงามมากๆนะครับ อ่ะ นี่เราเก็บไว้นะครับ เก็บไว้เหมือนเดิม เพราะว่าเราจะเอาให้เพื่อนเรานะครับ อ่ะ ต่อไปก็คือเป็นตัวหูฟังนะครับ ก้านหูฟัง ก้านหูฟังเนี่ยเราต้องแกะนะครับ ซึ่งก็จะมีบอกอยู่ว่าให้แกะยังไงนะครับ เราก็อ่ะเปิดออกมาอย่างนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วก็เอาก้านหูฟังออกมาเลย อ่ะ เรามาดูกันที่ตัวหูฟังกันบ้างนะครับ อ่ะ ตัวหูฟังก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ก็จะมี เจ บี แอล นะครับ สลัก เจ บี แอล อยู่ข้างๆเนาะ แล้วก็มี รองรับการแตะการทัชด้วยนะครับ ก็จะเป็นรุ่นแบบแตะละ ถ้าเป็น สองสามศูนย์ เอ็น ซี นะครับ เรื่องของฟังก์ชันละกันเนาะ อ่า เราพูดถึงเรื่องของฟังก์ชันกันเลยดีกว่า เรื่องของฟังก์ชันเนี่ย อย่างแรกมี เอ เอ็น ซี Active Noise Cancelling นะครับ ก็คือเมื่อคุณเปิด Active Noise Cancelling ปุ๊บ เวลาคุณขับมอเตอร์ไซค์ ซึ่งผมไม่แนะนำนะ หรือเวลาคุณเดินห้างเนี่ยนะครับ ก็สามารถเปิด Active Noise Cancelling แล้วจะทำให้เสียงรอบข้างเนี่ยโดนตัดไปหมดเลยนะครับ ซึ่งผมใช้ AirPods Pro อยู่นะครับ ซึ่งมี เอ เอ็น ซี เดี๋ยวผมจะลองของ เจ บี แอล ด้วย แล้วก็ลองเปรียบเทียบกันดูนะครับว่าของ เจ บี แอล นี่เป็นยังไงเนาะ สองคือมีไมค์ทั้งหมด สี่ ตัวครับสำหรับก้านหูฟัง ซึ่งผมไปดูรีวิวมาแล้วนะครับ เสียงแม่งโคตรดีนะครับ คือในรีวิวของต่างประเทศเนี่ยนะครับเขาขับมอเตอร์ไซค์เขาไปยืนริมถนน หรือว่าแบบโอ้โหเปิดพัดลมเป่าเนี่ย คือไม่มีเสียงลมเข้ามา ไม่มีเสียงรบกวนเข้ามาเลย นะครับ มีแต่เสียงพูดของคน ใส่หูฟังเท่านั้นนะครับ ก็ใครจะใส่หูฟังแอบเมียไปเที่ยวผับนะฮะ อ่า ก็ ก็ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้นะต่อไปก็คือ battery life นะครับ battery life เนี่ยทั้งหมดเนี่ยอยู่ได้ สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ โดยแบ่งการใช้งานของแต่ละก้านเนี่ยนะครับอยู่ที่ สิบ ชั่วโมงนะครับ คือถ้าเกิดคุณเอาออกจากกล่องมาเนี่ยชาร์จเต็มปุ๊บเนี่ย ตัวหูฟังเองเนี่ยของเขาเนี่ยจะใช้ได้ สิบ ชั่วโมงนะครับ แล้วก็ถ้าคุณเอาไปชาร์จในกล่องเนี่ยนะครับรวมรวมแบตเตอรี่เนี่ยจะเป็น สี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ก็คือในกล่อง สามสิบ ตัวหูฟัง สิบ นะครับ แต่ถ้าเกิดคุณเปิด Active Noise Cancelling เนี่ยนะครับ ตัวหูฟังจะใช้ได้ แปด ชั่วโมง แล้วก็ชาร์จกับตัวกล่องเนี่ยจะใช้ได้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ รวมเป็น สามสิบสอง ชั่วโมง แล้วก็ถ้าเกิดว่าคุณรีบใช้เนี่ยนะครับ ตัวนี้สามารถชาร์จ สิบ นาที แล้วก็เล่นได้ สอง ชั่วโมงนะครับ อันนี้ก็ต้องบอกว่ามันเป็นตัวเลขที่เคลมกับอของทาง เจ บี แอล มานะครับ เจ บี แอล บอกมาอย่างนี้นะ ซึ่งเอาจริงถ้าใช้งานจริงก็อาจจะบวกลบนะครับ ตามที่ผมบอกไปตั้งแต่แรกเนาะ แล้วก็ตัวนี้ครับเป็นกันน้ำกันเหงื่อนะครับ ไอ พี เอ็กซ์ สี่ ด้วยนะครับ ก็คือกันน้ำกระเซ็นกระเด็นกระดอนได้นะครับ แล้วก็กันเหงื่อเวลาคุณใส่วิ่งได้นะครับ แต่ว่าก็ไม่แนะนำให้เอาไปจุ่มน้ำนะพังเลยนะครับ แล้วก็มีอีกฟังก์ชันนึงคือ Smart Ambient นะครับ ก็คือจะเรียกว่าไงดี เรียกเหมือนกับว่าหูฟังเนี่ยมันจะขยายขอบเขตเสียงข้างนอกให้คุณนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดคุณอยากฟังเพลงไปด้วย แล้วก็แบบยังอยากสนทนาข้างนอก อย่างเช่นพวกไรเดอร์นะครับ หรือว่าคนทำงานบริการที่ต้องแบบทำงานยืนนานๆอะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็อยากฟังเพลงแก้เซ็ง แต่ก็ยังต้องแบบคุยกับลูกค้าอะไรอยู่เนี่ยนะครับ ตัว Smart Ambient เนี่ยนะครับ มันก็จะทำให้คุณเนี่ยยังเปิดเพลงฟังได้อยู่ แล้วก็ได้ยินเสียงข้างนอกเข้ามาได้ค่อนข้างที่จะเยอะเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ก็เป็นฟังก์ชันหลักๆนะครับของทางตัว JBL June สองสามศูนย์ เอ็น ซี นะครับเดี๋ยวผมลองใส่กับตัวเคสให้ดูก่อนนะครับว่าว่าถ้าใส่แล้วมันจะเป็นหน้าตายังไงเนาะ นะครับอ่าถ้าใส่ ก็จะมีตัวหูฟังเนี่ยก็จะมีไฟกระพริบนะครับแบบนี้ นะซึ่งอย่างที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นครับก็คือว่าตัวเนี้ยนะครับตัว JBL June สองสามศูนย์ เอ็น ซี เนี่ยนะครับสามารถรองรับกับทางสมาร์ทโฟนได้ ก็คือเป็น JBL Headphone นะครับเดี๋ยววันนี้จะมาลอง pair แล้วก็มาลองดูว่ามีลูกเล่นอะไรให้เล่นบ้างนะครับอันดับแรกก็เอาสมาร์ทโฟนขึ้นมาก่อนเลยนะครับ ซึ่งสมาร์ทโฟนเนี่ยจะใช้เป็นทาง Android ก็ได้ หรือว่าจะใช้ทางเป็น iPhone ก็ได้ได้เหมือนกันหมดเลยนะครับอ่าทีนี้อันดับแรกก็โหลดแอป เจ บี แอล ขึ้นมาก่อนนะครับ JBL Headphone นะก็คือตัวนี้นะครับ นี่เป็นรูปหูฟังสีส้มอย่างนี้เลยอ่าแล้วเราก็ต้องเชื่อมบลูทูธก่อนนะครับ ก่อนที่เราจะเข้าแอปเนาะก็เปิดบลูทูธขึ้นมานะครับ กดบลูทูธปุ๊บอ่ะแล้วเราก็ทำการเปิดตัวเคสขึ้นมาอย่างนี้ปั๊บนะครับ นี่ครับมาแล้วครับ JBL June นะฮะ สองสามศูนย์ เอ็น ซี กดเข้าไปเลย ที ดับเบิลยู เอส ก็จะกระพริบสีฟ้าอย่างนี้ครับ ถ้า Connect แล้วเนี่ยสีฟ้าจะแช่นะครับ จะแช่จะไม่กระพริบละ อันนี้คือเรา Connect เรียบร้อย ทีนี้พอเรา Connect เสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตเอาก้านมาลองใส่ดูนะ อ่ะจะลองเอามาใส่ดู นะครับ ขออนุญาตขออนุญาต อืม ก็ จุกหูฟังเนี่ยนะครับ จุกที่เขาแถมมาให้มาตรฐานเนี่ยใส่กับหูผมได้พอดีนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครแบบใส่หูไม่พอดีเนี่ยนะ ก็มีจุกหูฟังมาให้ทั้งหมด สาม ขนาดเลยนะครับ นี่มีเล็กกลางใหญ่นะครับ ก็มีมีมาให้เปลี่ยนนะครับสำหรับคนที่คิดว่าเออแบบเราเป็นคนใช้จุกเล็กนะ เราเป็นคนใช้จุกใหญ่อะไรเงี้ยนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมใส่ตอนนี้เนี่ยนะครับ คิดว่าน่าจะยังไม่ได้เปิด noise cancelling นะ ก็ตัดเสียงรบกวนได้ประมาณสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ นะครับเนี่ยอันนี้คือผมรู้ตัวเลยว่าผมพูดดังขึ้นมากๆ <laughs> นะครับอ่ะทีนี้เดี๋ยวเราเราลองเล่นกับตัวแอปดูนะครับ JBL Headphone ว่ามีอะไรให้เล่นบ้างเนาะ คืบกดเข้ามาเลยนะครับ กด allow นะครับ แล้วก็รอแอปมันวิ่งแป๊บหนึ่งอ่าทำหน้าแอปสวยนะเนี่ย อ่ากด get start ครับ ก็ accept โอเคนะครับนี่จะขึ้นมาเลยครับ คือถ้าเราต่อบลูทูธไว้ มันจะเข้าแบบนี้มาเลยนะรวดเร็วมาก Welcome to J B L June สอง สาม ศูนย์ N C T W S นะครับ Complete Setup นี่ Voice Assistant Setup เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นของ iPhone ก็คือใช้ Siri ได้ ถ้าเป็นของ Android ก็คือใช้ Google Assistant ได้นะครับ นี่อันนี้คือเป็น Amazon Alexa นะครับ กดเปิดไปนะครับ Setup Voice Assistant นะครับ ก็ Ambient Sound Control Playback Control นะครับ อ่าเราก็กดไปเลยปุ๊บ โอเค ต่อไป Product Tip อ่าเราไม่เป็นไร All Set เลยนะครับ นี่ครับก็จะเป็นหน้าต่างอย่างนี้มาให้เล่นนะครับ อ่าเดี๋ยวผมขออนุญาต ฝั่งซ้ายตอนนี้ก็จะมีบอกนะครับ เรื่องของแบตเตอรี่ด้วยนะครับ ว่าแบตเตอรี่เหลือเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับ ตอนนี้แบตเตอรี่ฝั่งซ้ายเหลือ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ฝั่งขวาเหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยนะครับเหลือ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์นะครับ อ่าประมาณนี้ แล้วก็ซอฟต์แวร์มีให้อัปเดตด้วยนะครับ อัปเดต available ด้วย อ่าเดี๋ยวเราอัปเดตไปเลยนะครับ อัปเดตเลย ไม่จำเป็นที่ต้องเอาหูฟังเนี่ยกลับเข้าตัวตัวกล่องเพื่อเพื่ออัปเดตนะครับ เราสามารถใส่แล้วก็อัปเดตได้เลยนะครับ แต่ว่าเขาก็จะมีบอกครับว่า make sure your earbud are close to your mobile ก็คือคุณสามารถใส่ฟังเพลงต่อได้ แต่ว่าตัวหูฟังเนี่ยนะครับจะต้องใกล้กับตัวมือถือนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมือถือผมอยู่ตรงนี้แล้วก็หัวของผมเนี่ยอยู่ห่างจากมือถือไม่มากนะครับ ซึ่งอันเนี้ยก็คืออัปเดตได้ อย่าปิดหน้าจอนะครับอ่าอย่าปิดหน้าจอแล้วก็เนี่ยครับเขาบอกเลยว่า do not put the earbud back in the case ก็คือห้ามเอา earbud เนี่ยกลับเข้าไปในเคสนะครับอ่าอันนี้ก็ต้องเอาหูฟังออกมาก่อนนะครับ ซึ่งอันเนี้ยเราก็จะรอไปเขาก็จะบอกว่านี่ครับอัปเดต สิบ นาทีนะครับโอเค ก็เดี๋ยวเรารออัปเดตเสร็จให้เรียบร้อยเลยแล้วกันนะครับ โอเคครับ ก็หลังจากรอนานมากนะครับ ก็อัปเดตเสร็จแล้วนะครับ ซอฟต์แวร์นะครับ success เรียบร้อยกด done ไปนะครับ ก็นี่ครับก็หน้าต่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมก็นี่ครับ ambient sound control อ๋อ นี่คือเปิด noise cancelling แล้วนะนี่ครับเปิด noise cancelling แล้วอ่ะผมจะลองเปิด ambient aware นะครับอ่า ambient aware ก็จะเป็นแบบปกตินะครับ ก็คือไม่ได้ตัดเสียงรบกวน แล้วก็ไม่ได้ขยายเสียงข้างนอกเข้ามานะครับ เป็นแบบปกติเลยนะครับ เป็นปกติเลย แล้วก็ฝั่งขวานี่คือ talk to talk to เนี่ยก็คือมันจะทำให้หูฟังของเราเนี่ยขยายเสียงข้างนอกเข้ามานะครับ ก็คือเวลาเราใส่หูฟังเนี่ย เราเปิดโหมด talk to เนี่ย ก็คือเหมือนเหมือนเราไม่ใส่หูฟังเลย เผลอๆได้ยินดังขึ้นด้วยนะครับ อ่าเราลองลองเปิดดูนะครับ อ่าโหมด talk to นะครับ ก็อ่าปกติเลยนะครับ ก็เออเหมือนจะได้เสียงข้างนอกนะครับดังขึ้นเนาะ อ่าแต่ถ้าเปิด ambient เนี่ย อ่าเปิด ambient เนี่ยก็ก็โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตลองเปิดเป็นโหมด noise cancelling ดู แล้วก็เดี๋ยวผม ลองเปิดเสียงข้างนอกเข้ามานะครับอู้พอเป็นเปิด noise cancelling ปุ๊บนี่ใช้ได้เลย แต่ว่าถ้าเทียบกับของอ่า AirPods Pro เนี่ยของทาง Apple เนี่ยนะครับก็ตัว noise cancelling ของทาง เจ บี แอล เนี่ยยังสู้ไม่ได้นะครับ แต่ผมบอกเลยว่าราคาเนี้ยกับ Active Noise Cancelling ระดับเนี้ยผมบอกเลยว่ามันเพียงพอแล้ว อันนี้คือพูดตรงๆเลยว่ามันมันใช้ดีมากๆนะครับ อันนี้คือผมเปิดอยู่นะ แล้วก็ยังไม่ได้เปิดเสียงเสียงเพลงนะ คือเสียงข้างนอกเนี่ยเสียงแอร์เนี่ยนะครับ คือหายไปเลยนะ เสียงแอร์หายไปเลย คือ Active Noise Cancelling มันมีประโยชน์ตรงที่อ่ะคุณนึกภาพถ้าคุณเป็นคนใช้ชีวิตอยู่ในกรุงเทพเนาะ คุณขึ้นรถเมล์สายแปดอะไรเงี้ย คุณนึกออกปะเดี๋ยวก็จะมีพวกแบบเสียงดังบ้าง พวกอ่าคุยกันกับเพื่อนเสียงดังอะไรเงี้ยนะครับ เราเปิดโหมดนี้เนี่ยคือเราจะอยู่ในโลกส่วนตัวทันที แต่มันก็จะต้องมีการใช้งานที่ควบคุมนะ แบบหมายถึงว่าคุณเปิด noise cancelling เนี่ยคุณก็จะต้องแบบระวังตัวนิดนึงนะครับ เพราะว่าการใช้ชีวิตในกรุงเทพทุกวันนี้นะครับมันอันตรายเนาะ ถ้าเกิดคุณเปิดโหมดนี้คุณก็ต้องดูว่าเอ้ยรอบข้างคุณปลอดภัยไหมนะครับเขาเกิดเรื่องอะไรหรือเปล่าจะต้องแบบระวังนิดนึงนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดอยู่แบบบ้านนอกอย่างเงี้ยนะครับ อยู่แบบเหมือนแบบแถวบ้านผมอะไรเงี้ยนะครับ คือสบาย คือชนบทมันน่าอยู่ไง มันไม่ค่อยมีพิษมีภัยอะไรนะครับ ก็เปิดโหมด noise cancelling ก็ได้นะครับ ไปห้างอย่างเงี้ย ไปวิ่งในสวนสาธารณะอะไรเงี้ยนะครับ เปิดโหมดนี้ก็จะอยู่กับตัวเองมากขึ้นนั่นเองนะครับ ต่อมาก็คือ equalize นะครับ equalizer เนี่ยก็จะเป็นการปรับว่าจะเอาโหมดอะไรนะครับ ซึ่งเราสามารถปรับแบบ ละเอียดได้เลยนะ ปรับเองก็ได้ หรือจะเป็นโหมดที่เขาแบบ ตั้งขึ้นมาให้ก็ได้นะครับ มี Jazz มี Vocal มี Bass มี Club มี Studio นะครับ อันนี้ผมก็จะปรับเป็น Jazz ไว้นะ อันนี้คือปิดไว้นะครับ ถ้าเปิดเนี่ยก็จะเป็นสีส้มนะครับ นี่แล้วก็สามารถเลือกกราฟเองได้ด้วยนะครับ นี่ปวดปวด preset ได้นะครับ แต่นี่คือผมขออนุญาตปิดแล้วกันนะครับ จะลองฟังแบบเดิมๆว่าแบบเดิมๆเป็นยังไงนะครับ ต่อมาข้างล่างก็จะเป็น gesture นะครับ เป็น voice assistant control นะก็คือเอาง่ายๆว่าปุ่มซ้ายปุ่มขวาเนี่ยนะครับ หูฟังซ้ายหูฟังขวามีหน้าที่ทำอะไรบ้างนะครับ ก็กดเข้าไป เราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะ tap เอาอะไรนะครับ อันนี้คือเวอร์ชัน call control ก็คือถ้าอยู่ในสายเนี่ยนะครับ ตรงนี้มันจะทำอะไรได้บ้าง แต่ถ้าเกิดเป็นข้างบนเนี่ยก็จะเป็นแบบกรณีที่ไม่ได้อยู่ในสายนะครับ ก็จะมี tap and hold talk to Amazon Alexa นะครับ อ่า อันนี้คือฝั่งซ้ายนะครับ ก็สามารถเปลี่ยนได้ครับว่าเราจะเปลี่ยนเป็นอย่างอื่นก็ได้ เป็น ambient sound control playback sound control volume control นะครับ ได้หมดเลย ซึ่งปกติแล้วฝั่งซ้ายเนี่ยน่าจะเป็นเรื่องของการ playback นะ ถ้าเกิดว่าเป็นผมใช้นะ ก็ตั้งเป็น playback เนี่ยครับ tap หนึ่งครั้งคือ play pause นะครับ double tap คือ next track นะครับ แล้วก็ triple tap ก็คืออ่ากด สาม ครั้งเนี่ยคือย้อนเพลงนะครับ อ่า อันนี้ก็ผมตั้งไว้อย่างนี้แล้วกันนะครับ ส่วน call control เนี่ยคือ double tap เนี่ยคือ answer นะครับ ส่วน tap เดียวเนี่ยคือ reject นะครับ เปลี่ยนได้ไหม นะครับ อันนี้เปลี่ยนไม่ได้นะครับ call control เปลี่ยนไม่ได้ คือ double tap เนี่ยคือรับสายนี่คือผมว่ามันผมว่ามันแปลกนะ เพราะว่าอย่างของ AirPods อะนะครับ อย่างของหูฟังปกติทั่วไปอะไม่ต้อง AirPods ก็ได้เป็นของอื่นเนี่ย tap กด tap ครั้งเดียวเนี่ยคือรับสาย กด สอง ครั้งคือ reject สายก็คือไม่รับ แต่เนี้ยคือกด สอง ครั้งคือรับสาย ส่วนกดครั้งเดียวนะครับ หรือว่ากดค้างเนี่ย กดครั้งเดียวเนี่ยคือไม่รับสาย กดค้างนี่คือ mute ไมค์ก็ประมาณนี้นะครับ ส่วนด้านขวา อ่า ด้านขวา ด้านขวานี้ก็สามารถเลือกได้เช่นเดียวกันสำหรับข้างบนนะครับ ว่าจะให้เป็นอะไรเนาะ ก็ลอง customize ดูนะ ฝั่งขวานี้ผมจะให้เป็น ambient sound control แล้วกันนะครับ อ่า ambient sound control restart your headphone your headphone will restart นะครับ โอเค restart เลยก็ได้ครับ โอเค มันจะทำการ restart ก่อน อ๋อ แล้วก็เสียงตอน connect เนี่ย เมื่อกี้เสียงเหมือนแบบของทาง เจ บี แอล เลยนะครับ นี่ อ่า เข้ามาแล้วนะฝั่งซ้ายเป็น tap playback ฝั่งขวาเป็นกดครั้งเดียวเป็น noise cancelling กด สอง ครั้งเป็น talk to แล้วก็กดค้างคือ trigger Siri อ่าเดี๋ยวผมลองกดครั้งเดียวนะ กดครั้งเดียวเนี่ย อันนี้คือหูฟังผมเนี่ยเป็น ambient mode แล้วเรียบร้อยนะครับ ถ้าผมกดอีกครั้งหนึ่งกดอีกครั้งนึงนี่คือเป็นแบบปิดนะครับ ก็คือไม่เปิดอะไรเลย แล้วถ้ากดอีกครั้งก็จะเป็น noise cancelling อ่ามันจะวน loop ตามนี้ตามที่เขาเขียนเลยนะครับ อ่า แล้วก็กด สอง ครั้งคือ talk to เนาะแต่ลองกดดู อ่า อันนี้ก็จะเป็นโหมด talk to อ่านะครับ ก็จะมีไกด์บอกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ call control นะครับ ก็คือกด สอง ครั้งรับสายแหละเนาะ แล้วกดครั้งเดียวก็คือ reject นะครับ อันนี้แก้ไขไม่ได้เหมือนเดิมนะครับ อ่าลองมาเล่นดูนะครับในส่วนการปรับแต่งเนี่ยผมว่าก็เยอะพอสมควรนะครับ มีเรื่องของ playback control มี ambient sound control มี volume control นะครับอ่าผมอยากลองดูว่าถ้าเป็น volume control เป็นไง อ๋อ นี่คือกดครั้งเดียวคือบวก level กด สอง ครั้งคือลดเลเวลนะครับ อันนี้ก็แล้วแต่ว่าจะ customize ยังไง แต่ว่าส่วนตัวผมผมว่าผมใช้เป็น ambient sound แล้วกันนะครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็น play pause เนาะ อ่า นี่คือตาม setting ของแต่ละคนนะครับ ใครชอบแบบไหนก็เอาแบบนั้นนะครับ อ่าโอเค ทีนี้อันนี้ก็จะมีเรื่องของการปรับไมค์ด้วย อันนี้คือแม่งโคตรสุดนะครับ อันนี้คือปรับเสียงว่าเราจะให้ไมโครโฟนเรารับเสียงยังไงนะครับ voice aware เนาะ อันนี้ก็กดปิดไว้ให้มันรับ auto นะครับ แต่ว่าบางทีเราแบบอยากจะ limit ว่าให้ให้ฝั่งคนที่เขาโทรมาเนี่ยเขาได้ยินเสียงเรามากหรือน้อยเนี่ยนะครับ ก็มาเปิดตรงนี้ได้นะครับ แล้วก็มี Smart Audio Video ด้วยนะครับ ก็คือมี Audio Mode Video Mode ถ้ากดก็เนี่ยครับ มันก็จะรี reconnect แป๊บหนึ่งอ๋อ ก็จะได้ยินเสียงตัวเองด้วยนะครับ อันนี้คือผมได้ยินเสียงตัวเองด้วยนะ มี voice assistant อะไรเงี้ย ก็เลือกได้ คือถ้าเกิดเปิดเป็นโหมดวิดีโอโหมดเนี่ยนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้แบบเหมือนกับไปถ่ายวิดีโอ แล้วก็ให้ตัวหูฟังเนี่ยมอนิเตอร์เสียงเราได้ แล้วก็เป็นไมโครโฟนในการอัดได้ด้วยนะครับ อันนี้ผมก็จะสวิตช์เป็น Audio Mode ก่อนแล้วกันนะครับ อ่า มันก็การสวิตช์เนี่ยถือว่ารวดเร็วนะ ผมไม่รู้ว่าถ้าเป็นของ Android จะเร็วไหม แต่ว่าอันนี้คือใช้ iPhone ก็เร็วนะครับ อันนี้ Voice Assistant เนี่ยก็จะมีครับบอกว่าเป็น Siri นะครับ มี Find My Buds ด้วยนะครับ ก็คือมันจะส่งเสียงเหรอ อ๋อเนี่ยมันจะส่งเสียงตรงที่ก้านหูปะอ่าต้องถอดออกก่อนนะครับ ถึงจะได้ยินนะ โอเคออกไม่เป็นไรนะครับ ก็คือใครทำก้านหูฟังหายเนี่ยในบ้านเนี่ยก็สามารถมากดหาตรงนี้ได้ มี power saving นะครับ ก็คือ Auto Standby นะครับ ก็คือถ้าเราเอาหูฟังออกจากเคสเนี่ยมันก็จะใช้งานอัตโนมัตินะครับ แล้วก็มี Auto Power Off นะครับ ก็คือถ้าเกิดไม่ได้ใช้นานๆเนี่ยหูฟังมันจะดับเองนะครับ ซึ่งอันนี้ผมก็ปิดไว้เนาะอ่าตรงนี้ดี อันนี้มี Support นะครับ Support ก็เป็นเรื่องของการ setup นะครับ มีเรื่องของการดูได้ว่าเราจะใช้ปุ่มอะไรยังไงนะครับอ่าประมาณนี้นะ ทีนี้เดี๋ยวผมขออนุญาตไปฟังเพลงก่อนแล้วกันนะครับ เพลงที่ผมจะใช้ test เนี่ยผมขอเป็นเพลงแบบเบสหนักก่อนเลย เพราะว่า character ของ เจ บี แอล ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นเพลงเบสหนักนะครับ ซึ่งเบสหนักเนี่ยเราก็ต้องไม่พ้นนะครับ Blackpink in your area นะฮะ เพลงที่ผมใช้ test ตลอดเลย test หูฟังอะนะครับใครติดตามผมจะรู้เลยว่าผมใช้แบบ เพลงนี้ตลอดนะครับ เพราะเบสมันตึบ โอ้เบสลึกมาก โอ้เบสลึก เบสลึกเลย เดี๋ยวผมลองแตะเป็น noise cancelling นะ แต่ต้องบอกว่าอันนี้คือผมแกะออกมาจากกล่องเนี่ยมันต้อง burn หูฟังก่อนนะครับ อันนี้คือผมยังไม่ได้ burn นะ เสียงกลางกับเสียงร้องเนี่ยเลยยังออกมาไม่สุดนะครับ แต่เบสนำเลย ใครที่ชอบฟังเพลงแนวร็อกแนวฮิปฮอปเนี่ยได้เลยนะครับสำหรับ หูฟังตัวนี้โอ้โหมันมากมันมาก ใครเอาไปฟังเพลงร็อก ใครเอาไปฟังเพลงฮิปฮอปผ่าน ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับร้อยเต็มร้อยแต่ทีเนี้ยมันก็จะมีเรื่องของว่าถ้าฟังเพลงป๊อปเนี่ยอาจจะไม่ค่อย ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่ เพราะว่า หนึ่ง ด้วยผมยังไม่ได้ burn หูฟัง สอง ก็คือ character ของ เจ บี แอล เนี่ยใครที่เคยใช้ลำโพง เจ บี แอล จะรู้ดีว่า character เนี่ยเบสมันจะนำนะครับ ถ้าเป็นอะคูสติกนี่คือ ค่อนข้างยากเลยค่อนข้างยากที่จะแบบจะให้มันใสขนาดนั้นนะนะ ทีนี้เดี๋ยวผมลองลองฟังพวกอะคูสติกดู เนี่ยเสียงร้องอ่ะมันยังอยู่ด้านหลัง มันจะยังอยู่ด้านหลังยังออกมาไม่ชัดเจนนะครับ มันต้อง burn หูฟังก่อน แต่ว่าเราฟังเรื่องของแบบถ้าย่านสูงย่านอะไรเงี้ยมันจะแตกไหม ตอนนี้ไม่มีแตกนะครับ ถ้าคุณจะเอาไปฟังเพลงแบบแจ๊สหรือเพลงอะไรเงี้ยนะครับ ก็ฟังได้ แต่ว่าถ้าจะเอา character ของตัวหูฟังเนี้ยผมบอกได้เลยว่ามันเหมาะสำหรับพวกเพลงร็อกนะครับ เพลงฮิปฮอปมากกว่า เพลงอะไรก็ตามที่มีลูกเบสเยอะๆ เจ บี แอล ตอบโจทย์มากๆ แต่ถ้าเป็นเพลงป๊อปเพลงแจ๊สเนี่ยนะครับ อันนี้ก็อยู่ที่การจูนนะครับ เพราะอย่างที่ผมบอกว่ามันสามารถจูนได้ เนี่ยสามารถมาจูนได้ สมมติว่าผมเปิดนะ นี่พอเปิดไปเพลงแจ๊สปุ๊บมาเลยครับ เสียงร้องโดดเด้งออกมาเลย ถ้าอ่า vocal ถ้า vocal เนี่ยจะเป็น เสียงร้องเสียงนักร้องจะนำมากๆนะครับ ถ้าคุณต้องการที่จะฟังเพลงพวกเพลงป๊อปเพลงแจ๊สเนี่ยนะครับมาเปิดโหมดแจ๊สไม่ก็โหมด vocal ก็ได้ ถ้า vocal เนี่ยเสียงร้องจะโดดเด้งไปนิดนึงจะแบบได้ยินเสียงร้องชัดๆเลยอะแต่ถ้าเป็นแจ๊สเนี่ยก็จะเป็นเครื่องดนตรีมาด้วย แล้วก็เสียงร้องจะไม่ได้โดดเด้งขนาดนั้นนะครับสามารถมาปรับได้หมดเบสเนี่ยผมว่าไม่ต้องไปปรับแล้วนะครับสำหรับโหมดเบสอ่าผมว่าแจ๊สกำลังดี ถ้าเปิดแจ๊สฟังอะนะครับพวกเพลงพวกนี้ได้หมดเลยครับขอฟังแบบย่านสูงนะจะมีท่อนหนึ่งที่เขาร้องสูงมากๆครับนี่คือผมเปิดแจ๊สนะ โอ้สุดยอดครับ คือบอกตรงๆเลยว่าตอนแรกอะที่ไม่ได้เปิดโหมดอะไรเลยรู้สึกว่า ฟังเพลงป๊อปเพลงแจ๊สดีคือไม่ค่อยได้อรรถรสเท่าไหร่ แต่พอมาเปิด Equalizer แล้วเปิดโหมดแจ๊สตรงเนี้ยคือฟังได้เลย แล้วทีนี้ผมอยากจะลองดูว่าถ้าผมเปิดโหมดแจ๊สทิ้งไว้อะแล้วผม ฟังพวกเพลงร็อกอะ มันยังจะได้อยู่ไหม เพราะว่าแบบถ้ามาแบบเปิดปิดโหมดอะไรเงี้ยตลอดอะผมว่ามันมันค่อนข้างลำบากไง แต่ถ้าเกิดเป็นแบบเปิดทิ้งไว้เลยอะผมว่าน่าจะน่าจะโอเคหรือเปล่า เนี่ยอยากจะฟังลูกเบสหน่อยนะครับ เพลงนี้ก็ดรัมเยอะอยู่ โอ้ เอ็ม วี โคตรเก่า แปด ปีที่แล้วนะ ฟังได้ฟังได้ เบสไม่หนักไป เปิดแจ๊สฟังได้ แล้วถ้าปิดอะ โอเค โอเค โอเคครับ ประมาณนี้ ก็คือสรุปแล้วเนี่ยนะครับสำหรับตัว JBL นะครับ สองสามศูนย์ เอ็น ซี นะครับ คือถ้าเกิดว่าเปิดโหมดแจ๊สฟังเนี่ย คือฟังได้ทุกแนวนะครับ โหมดป๊อป ฟังร็อกนะครับ ฟังฮิปฮอปได้หมดเลยนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบแบบชื่นชอบการฟังเพลงร็อกเพลงฮิปฮอปอะไรเงี้ยเบสหนักๆอยู่แล้วเนี่ยก็ไม่ต้องไปเปิดเป็นโหมดแจ๊สก็ได้นะครับไม่ต้องไปปรับอีควอไลซ์ก็ได้ปิดไปเลยก็ได้นะครับแล้วก็สำหรับคนที่เพิ่งซื้อหูฟังมานะครับผมแนะนำว่าให้ burn หูฟังก่อนลองหา track audio ใน YouTube ดูนะครับสำหรับเพลงการ burn หูฟังนะครับแล้วก็รวมไปถึงว่า burn สามสิบ ชั่วโมงหรือ ร้อย ชั่วโมงก็ได้นะครับแล้วแต่ว่าเราพอใจแค่ไหนนะครับเพราะว่าเอาจริงๆแล้วเนี่ยมันต้อง burn หูฟังก่อนถึงจะได้ประสิทธิภาพเต็มๆนะครับของตัวหูฟังนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการรีวิวทั้งหมดแล้วนะครับของ JBL June สองสามศูนย์ เอ็น ซี นะครับ ก็ต้องบอกว่าผมอาจจะไม่ได้ test เรื่องของไมค์ให้ได้รับชมกันนะครับ ก็ลองดูคลิปอื่นได้ แต่ว่าฟังจากปากผมแล้วกันว่าไมโครโฟนตัวนี้คือดีมากๆ ตัดเสียงรบกวน ตัดเสียงลม ตัดเสียงมอเตอร์ไซค์เนี่ยได้หมดเลย คือคุ้มค่ามากสำหรับคนที่เดินทางประจำนะครับ อย่างเดินทางไปทำงานก็ดี หรือเดินทางไปเรียนนั่งรถโดยสารอะไรเงี้ยก็ดี เวลาคุณแม่คุณพ่อโทรมานะครับ ก็สามารถใส่หูฟังรับได้เลย และเสียงชัดมากๆ หรือแม้แต่คนขับรถ แต่ผมไม่แนะนำนะ แต่อาจจะมีบางคนที่แบบขับรถเก่าแล้วแบบไม่ได้มีพวก multifunction อะไรเงี้ยที่จะรับสายมือถือได้เนี่ยนะครับ ใส่ไว้ก้านหนึ่งเงี้ยแล้วก็สามารถรับสายโทรคุยได้เลยเสียงชัดมากนะครับ แล้วตัดเสียงรบกวนดีมากนะสำหรับตัวไมโครโฟน เพราะไมโครโฟนเขาให้มาถึง สี่ ตัว อ่าโอเคอันนี้ก็ test test เสียงคุยนะ อันนี้คือมิวใช้หูฟังอยู่ใช่ไหม
ใช่แล้ว
อ่าอันนี้คือเป็นแบบไม่ได้เปิดพัดลมนะครับ
สวัสดีครับ
ไม่มีเสียงรบกวนก็จะเป็นการคุยปกติไหนคุณแนะนำตัวสิคุณมิว
เอ่อผมชื่อมิวไม่มีอะไรมากแค่นั้นแหละ
ไอสัตว์ชอบกินอะไร
ชอบกินไก่กินไก่เปล่า
แล้ววันนี้ทำไมถึงเลิกเรียนค่ำ
เอ้ยผมว่าไม่ข้ามนาก็แค่อาจารย์ปล่อยช้านิดนึง
อ๋อ วันนี้เรียนเรียนวิชาอะไรมา
วันนี้เราเรียนวิชาการคิดเชิงกลยุทธ์เกี่ยวกับกลยุทธ์ครับผมในการแข่งขัน
หมายถึงตีรันฟันแทงเลยเหรอ
ไม่ไม่ไม่เป็นไก่แข่งขันกันป๊อกป๊อก
เออเปิดเปิดพัดลม อ่านี่ก็จะเป็นการคุยแบบนั่งหน้าพัดลมนะครับ ก็จะมีเสียงลมจำลองจำลองเหมือนแบบขับมอไซค์หรือว่าแบบนั่งอยู่หน้าพัดลมคุยโทรศัพท์อะไรเงี้ย โอ้โห
ถือว่าดูเดือด
อันนี้คือนั่งจ่อพัดลมเลยไหม
ความรู้สึกค่อนข้างแรงเลยนะ
จ่อพัดลมเลยไหมอันนี้
จ่อพัดลมเลยครับ
อ๋อไม่ต้องจ่อไม่ต้องจ่อเอานั่งแบบปกตินั่งแบบ ห่างๆหน่อย
อ่านี่นั่งห่างมาก เสียงเป็นยังไงบ้าง
อ่า ก็มีเสียงลมนิดนึงนะแต่ว่าก็ฟังรู้เรื่อง
อ๋อ
เออ ก็มันจะมีเสียงลมตอนที่มึงไม่พูดอ่ะ มึงลองพูดอะไรก็ได้ยาวๆดิ
วันนี้ก็ เราอยู่กับimochyซึ่งวันนี้ผมมาทดสอบ เอ่อหูฟังของ เจ บี แอล ตัวนี้ ซึ่งการทดสอบครั้งนี้เป็นการที่เราจะใช้พัดลมในการเปิด จะทำให้ท่านได้ยินเสียง ผมชัดขึ้นหรือไม่ต้องลองฟังดู
อ่าโอเคก็ สรุปโดยรวมคือฟังได้นะครับก็โอเคโอเคขอบคุณมิวมากฮะ
ครับผม
โอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวนะครับ เจ บี แอล June สองสามศูนย์ เอ็น ซี ตัวนี้นะครับต้องบอกเลยว่าโคตรคุ้มค่าแล้วใครที่ได้ราคาแบบเดียวกับผมนะ สองพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนี่คือแม่งคุ้มสุดๆไม่มีอะไรคุ้มกว่านี้อีกแล้วแต่ถ้าเกิดใครได้ราคาหน้าร้านก็ถือว่าโอเคอยู่นะ สองพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทถือว่าคุณได้หูฟังระดับเทพไปเพราะว่าเอาจริงๆอ่ะเราจะต้องบอกว่าไอ้ตัวนี้มันเป็นหูฟังราคา สี่พัน เพราะราคาเต็มมัน สี่พัน ซึ่งเรนจ์ สี่พัน เนี่ยนะครับถือว่าโอเคนะ สี่พัน แล้วทำได้แบบนี้คือถือว่าปกติไม่ได้ว้าวอะไรแต่พอเรามาได้ในราคา สองพัน ต้นอ่ะ คือคุณเราหายากมากนะกับหูฟัง สองพัน ต้นแล้วมี Active Noise Cancelling อย่างนี้มี ไมโครโฟน สี่ ตัวอย่างนี้นะครับมีย่านเสียงได้แบรนด์ เจ บี แอล อย่างนี้เนี่ยโหหายากมากๆนะครับผมอ่าโอเคผมก็ขอฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ เจ บี แอล June สองสามศูนย์ เอ็น ซี ตัวนี้นะครับมีเลือกทั้งหมดสามสีสีดำสีขาวแล้วก็สีกรมน้ำเงินนะครับโอเคก็ฝากไว้เท่านี้แล้วก่อนนะครับเดี๋ยวจะลงไปซื้อไอติมละ <laughs> แล้วไอติมมาบีบหน้าบ้านอ่าโอเคขอบคุณทุกคนที่ตามรับชมด้วยนะครับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดการติดตามคลิปใหม่ๆทางผมด้วยนะครับเอาไว้จนกว่าจะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบาย